วันนี้เราจะมาทดสอบว่า Nissan Serena C28 จะใส่กระเป๋าเดินทางได้กี่ใบ เราจะเริ่มจากการวางแบบไม่พับเบาะ เราจะใช้ประโยชน์จากฝาท้ายแบบ Dual Back Door ได้ทั้งหมด 5 ใบกับการไม่พับเบาะ เบาะแถว 3 ยังนั่งได้สบายเดินทางได้ 7 ที่นั่งเหมือนเดิม รอบนี้พับเบาะแถว 3 ช่วยแค่ยกขึ้นแบบนี้ที่ว่างมาเพียบ พับไม่ยากใช้เวลาแค่ 5 วิ ถ้ายังไม่จุใจด้านล่างเปิดใส่ของได้อีกเพียบ เรามาลุยกันต่อ จัดไปเต็มๆ 9 ใบยังเหลือที่อีกนะ ใครจะไปเช่าขับที่ญี่ปุ่นสบายเลย ใส่กระเป๋า 9 ใบแถว 2 ยังนั่งได้สบายเหมือนอยู่บ้าน สูง 185 เซนเข่าและ headroom ไม่ต้องพูดถึง 2 กำปั้นยังเหลือ มองหลังไม่เห็นกระจก Intelligent Rear View ช่วยได้ สำหรับคันนี้จองช่วงมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมาผ่านทางดีลเลอร์สยามนิสสันชลบุรี ถ้าสะดุดตากับกระเป๋าเดินทางในคลิปยี่ห้อ Baggage Racket จิ้มลิงก์ที่แปะไว้ให้ได้เลย ผ่านมาหลายทริปแล้ว